ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต เราไม่ได้เป็นเจ้าของครับ เราแค่ยืมมา ใน episode นี้เราจะมาเรียนรู้กับปรัชญา Stoic ครับ You don't deserve what you want ทุกสิ่งที่เราครอบครองอยู่ในตอนนี้ ถึงแม้เราจะรู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของ แต่เมื่อถึงวันหนึ่งเราอาจจะต้องคืนกลับให้โลกใบนี้ไปครับ ฉะนั้นมันจะเป็นการดีกว่าถ้าเราทำความเข้าใจว่าสิ่งที่เราปรารถนาทั้งหมด สิ่งที่เราพยายามผลักดันเพื่อที่จะได้มา วันหนึ่ง เราก็ต้องคืนไป รวมถึงความสัมพันธ์ในชีวิตด้วย ใน episode นี้เราจะมาเรียนรู้แก่นแท้และความลึกซึ้งของการครอบครองในชีวิตผ่านปรัชญานี้กันครับ You are listening to the Library Podcast on The Philosophy. ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง 2 ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ สวัสดีคุณผู้ฟังนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Philosophy ครับ ใน episode นี้เป็นอีก episode หนึ่งที่มีความลึกซึ้ง หากเราลองมาวิเคราะห์กันดูดีๆ ทุกอย่างที่ท่านมีอยู่ในตอนนี้ครับ ความสัมพันธ์ สิ่งของทรัพย์สินโทรศัพท์ ชื่อเสียงอำนาจ สิ่งเหล่านี้วันหนึ่งเราจะต้องคืนไป มันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลย แท้จริงแล้วเราไม่ได้ครอบครองอะไรเลยครับ คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นว่าอย่างไร ผมมีโอกาสได้เรียนรู้ปรัชญานี้ครับ เป็นแก่นของปรัชญา Stoic จากคุณไอเซลแกงเงอร์ ตามแบบฉบับของ The Philosophy ครับ ผมมีเรื่องราวหนึ่งมาเล่าให้ทุกท่านฟัง ณ เมืองโบราณแห่งหนึ่งในกรุงโรมครับ มีชายคนหนึ่งชื่อว่าทิเบเรียส ทิเบเรียสได้เข้าไปหาอีพิกเททัสครับ เพราะกำลังเจอปัญหาชีวิตอยู่ อีพิกเททัสเป็นหนึ่งในนักปรัชญา Stoic ตอนนั้นกำลังเตรียมพร้อมเพื่อที่จะออกเดินทางไปยังกรีซ ตอนนั้นทิเบเรียสไปหาอีพิกเททัสแล้วก็ตะโกนเรียกเลย ช้าก่อนท่านอาจารย์ ก่อนที่ท่านจะเดินจากไป โปรดฟังข้าพเจ้าก่อน ตอนนี้ข้าพเจ้ากำลังมีปัญหา อีพิกเททัสก็สงสัยว่าท่านมีปัญหาอะไรไหนลองเล่ามาให้เราฟัง ทิเบเรียสก็บอกว่า ตอนนี้ข้าพเจ้าสูญสิ้นทุกสิ่ง ไฟไหม้บ้านของข้าพเจ้า ทรัพย์สินที่ข้าเก็บมาทั้งชีวิตหายไปหมดเลย ข้าวของข้างในก็ไม่เหลือชิ้นดี ตอนนี้ชีวิตข้าพังพินาศเสียแล้ว ท่านอาจารย์ ข้าควรจะทำอย่างไร อีพิกเททัสฟังโดยที่ไม่พูดขัดครับ ฟังอย่างอดทน แล้วก็บอกกับทิเบเรียสไปว่า ทิเบเรียส เจ้ากำลังโศกเศร้ากับสิ่งที่ไม่เคยเป็นของเจ้าอย่างแท้จริง สิ่งเหล่านี้ต่อให้บ้านของท่านจะไม่ไฟไหม้แต่วันหนึ่งท่านก็จะต้องคืนกลับไปให้โลกอยู่ดี สิ่งที่ท่านได้ครอบครองได้สร้างและดั้นด้นมาทั้งชีวิต ท่านไม่ได้เป็นเจ้าของสิ่งเหล่านั้น แล้วท่านจะกังวลไปเพื่ออะไร ทิเบเรียสได้ยินดังนั้นก็รู้สึกว่า มันก็จริงนะ สิ่งเขาของพวกนั้นจริงๆแล้วบางทีเขาอาจจะไม่ได้ใช้เลย และเขาจะวิตกกังวลไปทำไม นี่เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่มีความลึกซึ้งในตัวมันเองครับ ซึ่งบทเรียนนี้ทำให้ผมได้ตกผลึกบางอย่าง ก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้อ่านบทความหนึ่งครับ เขาเขียนไว้ดีมาก ในช่วงแรกของชีวิตตั้งแต่ ช่วงเริ่มทำงานไปจนถึง 30-40 จะเป็นช่วงที่เราพยายามกอบโกยสิ่งของเข้ามาในชีวิตของเรา แต่พอมีอยู่ช่วงหนึ่งเราจะต้องเอาสิ่งของที่เราเอาเข้ามาเนี่ยแหละ ออกไปจากชีวิตครับ เพราะมันมีมากเกินไป ผมว่านี่จะเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่เราทุกคนแทบจะต้องเจอในช่วงชีวิตของเราทุกคนครับสำหรับผมตอนนี้ก็คือการเอาของเข้ามาเยอะๆไว้ก่อน แต่ผมก็เชื่อว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งผมจะโกรธตัวเองที่เอาของเข้ามาเยอะเกินไป เพราะเราจะต้องเคลียร์ของที่ไม่จำเป็นออกไปในชีวิตวันใดวันหนึ่งครับ ดังนั้นทิเบเรียสก็บอกว่าที่ท่านอาจารย์พูดเป็นความจริงอย่างยิ่ง ข้าพเจ้าต้องทำงานหนักมาหลายปี เอาทรัพย์สินทั้งหมดเข้ามาในบ้านของข้า แต่ท้ายที่สุดแล้วข้ากลับไม่ได้เป็นสิ่งของอะไรเลย อีพิกเททัสก็เลยพูดขึ้นมาว่าทุกสิ่งในโลกนั้นล้วนถูกยืมมา บ้านของท่าน ทรัพย์สินของท่าน คนที่ท่านรัก และแม้แต่ร่างกายของท่าน มันก็เป็นเพียงของขวัญที่ชั่วคราวครับ ท่านแค่ต้องดูแลจนกว่าเจ้าของจะมารับคืนไป เจ้าของนั้นอาจจะเป็นอะไรก็ได้ บางท่านอาจจะเรียกว่าพระเจ้า ธรรมชาติ จักรวาล แต่วันหนึ่งจะมีใครบางคนมาเอาคืนไปครับ ท่านจึงมีสิทธิ์เฉพาะเพียงแค่สิ่งที่ท่านเป็นจริงๆเท่านั้น เช่น ความคิดเห็น ทัศนคติ การแสวงหา หรืออะไรก็ตามที่เป็นการตัดสินใจกระทำหรือการเลือกของท่าน ท่านมีแค่สิ่งนี้เท่านั้นที่มีสิทธิเรียกร้องและควบคุม พูดง่ายๆเลยก็คือในชีวิตของเราครับ สิ่งที่เรามีสิทธิไปเรียกร้องจริงๆ มีแค่ความคิดของเรา เท่านั้นเลยครับ ส่วนที่เหลือในชีวิตเราแทบจะไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรเลย เพราะเราไม่ได้สิทธิ์มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมอะไรหลายอย่างในชีวิตมันควบคุมไม่ได้เยอะเหลือเกิน เราอาจจะบอกว่ามันเป็นโชคชะตา เราอาจจะบอกว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญ แต่เราควบคุมไม่ได้เลยครับ ดังนั้นปรัชญานี้เขาจึงได้บอกเอาไว้ว่า ในโลกปัจจุบัน ความรู้สึกของการที่เราจะต้องได้รับสิทธิ์ต่างๆ อะไรที่เราไม่พอใจเราจะต้องเรียกร้อง เราจะต้องได้รับ ดูเหมือนว่าแนวคิดแบบนี้มันจะได้รับการแพร่หลายมากขึ้น ตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ตั้งคำถาม เรามีสิทธิที่จะเรียกร้องสิ่งที่เราควรจะได้รับจริงๆหรือไม่ ปรัชญา Stoic เขาบอกเอาไว้แบบนี้ครับ ส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่มนุษย์ต้องการมากที่สุดมักจะเป็นผลประโยชน์ในตัวเอง อาจจะเป็นความเห็นแก่ตัว ผลประโยชน์ส่วนตน มนุษย์จะมองหาผลประโยชน์ส่วนตนมากกว่าผลประโยชน์ส่วนรวมสำหรับมนุษย์ส่วนใหญ่ หรือความพึงพอใจในชีวิตส่วนตัว นี่คือธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ และช่วงก่อนหน้านี้ผมก็มีโอกาสได้เรียนรู้ปรัชญาในการบริหารคนบริหารบ้านเมือง สิ่งหนึ่งที่เขาพูดไว้ดีมากเลย โลกนี้มีระบบระบอบเยอะมากครับ เราอาจจะเรียกคอมมิวนิสต์ประชาธิปไตยหรืออะไรก็ตาม แต่แท้จริงแล้วจุดอ่อนจริง ๆ อาจจะไม่ได้อยู่ในระบอบ จุดอ่อนจริง ๆ อาจจะอยู่ในความบกพร่องของมนุษย์นี่เอง เพราะมนุษย์ไม่เคยพอใจ มนุษย์จะแสวงหาสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ บางทีมนุษย์อาจจะกลับมาทำร้ายเผ่าพันธุ์เดียวกันเอง ฉะนั้นเขาจึงเขียนบทเรียนไว้ดีมากเลย จุดอ่อนบนโลกนี้จริง ๆ ที่มันเกิดปัญหาต่างๆ บนโลก มนุษย์ครับ ต้นเหตุคือมนุษย์ อันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะกลับมาตั้งคำถามด้วยกัน สังคมปัจจุบันได้ส่งเสริมความเชื่อที่ว่ามนุษย์ควรจะมีสิทธิเรียกร้องอย่างนั้นอย่างนี้ต่อเนื่อง จนทำให้เมื่อมนุษย์ไม่ได้รับสิ่งที่ต้องการ มนุษย์จะเริ่มรู้สึกโกรธง่ายขึ้นบ่นโทษฟ้าดิน เศรษฐกิจ การเมือง หรือคนรอบข้าง อาจจะเป็นภาพสะท้อนว่าถึงแม้มนุษย์จะมีสิทธิในการเรียกร้องเข้าถึงนวัตกรรมเทคโนโลยี แต่ความสุขกลับลดน้อยลง ตามสถิตินะครับ ความสุขของมนุษย์ลดลงจริงๆครับ โดยเฉพาะประเทศที่มีนวัตกรรมที่พัฒนาไปไกลมากแล้ว ฉะนั้นจึงเป็นโอกาสดีที่เราจะมาเรียนรู้แก่นสำหรับเรื่องนี้จากปรัชญา Stoic ครับ ปรัชญา Stoic ข้อที่ 1 เขาได้บอกไว้แบบนี้ You are not entitled to what isn't yours ปรัชญา Stoic ท่านอิพิกเททัสได้เตือนเราว่า ความรู้สึกของการได้รับสิทธิ์มักเกิดขึ้นจากความเชื่อผิดๆที่ว่า โดยเนื้อแท้แล้วเราสมควรได้รับหรือครอบครองสิ่งต่างๆ ที่เราปรารถนา แต่ในความจริงนะครับ ความจริงของโลกนี้ สิ่งต่างๆไม่ได้เป็นของเราเลย ทุกอย่างในโลกภายนอกที่ท่านมี ท่านแค่ยืมมา วันหนึ่งโลกจะมาเอาคืนไป ท่านอิพิเททัสจึงได้ตากล่าวต่อไว้ว่า เขาให้ตระหนักถึงธรรมชาติที่แท้จริงของสิ่งที่เราปรารถนา จงพึ่งพาหรือทนุถนอมสิ่งที่ท่านได้รับมาอย่างลึกซึ้ง อย่า take it for granted ครับ อย่าเอามาแล้วก็ใช้ไม่เห็นคุณค่า เขาเปรียบเปรยไว้แบบนี้ครับ หากเรามีแก้วเซรามิกแก้วโปรดอยู่ใบหนึ่ง เราควรเตือนตัวเองอยู่เสมอว่า แก้วใบนี้มันเป็นเพียงหนึ่งในแก้วเซรามิกจำนวนมากทั่วโลก แก้วใบนี้สามารถแตกถูกขโมย หรือถูกยึดไปได้ แม้แก้วใบนี้จะทนทานแค่ไหน สุดท้ายก็จะต้องเสื่อมสลาย มุมมองนี้สามารถเอาไปต่อยอดกับเรื่องของความสัมพันธ์หรือทุกสิ่งในชีวิตของเราก็ยังได้ครับ อีพิกเตทัสบอกให้เราจำไว้ว่า เรากำลังรักมนุษย์ที่ไม่เที่ยงแท้และไม่เคยรู้จักพอ มนุษย์อยู่ภายใต้ธรรมชาติของชีวิตที่คาดเดาไม่ได้ ดังนั้นเราจึงไม่ได้เป็นเจ้าของและไม่มีสิทธิ์ในตัวใครทั้งสิ้น ต่อให้ผู้คนมาอยู่ใกล้เราคนสนิทคนรักของเรา เขาก็แค่มาอยู่กับเรา เราไม่มีสิทธิไปครอบครองความรู้สึกหรือการกระทำของเขาได้เลยแม้แต่น้อย หรือหากเราไปบังคับเขา เขาก็จะยิ่งต่อต้านอยู่ภายในใจ ฉะนั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลย เราไม่ได้รับสิทธิในการครอบครองชีวิตและจิตวิญญาณของผู้ใดทั้งสิ้นครับ เขาจึงเน้นย้ำต่อ เราไม่มีสิทธิ์ได้รับคุณสมบัติเฉพาะของผู้อื่น เราอาจจะปรารถนาถึงบิดามารดาที่มีคุณธรรม แน่นอนการมีบิดามารดาที่ดีเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่โชคชะตานำพา แต่เราก็เลือกไม่ได้เลย เพราะท้ายที่สุดมันก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตาที่เรามิอาจเอื้อมไปควบคุม เราควรมุ่งสนใจไปที่ความประพฤติและทัศนคติของเราที่มีต่อผู้คนหรือบิดามารดาที่เราปรารถนาต่างหาก เพื่อให้แน่ใจว่าคุณธรรมที่เราต้องการจากผู้อื่น มันอยู่ในตัวเรา ฉะนั้นผมจะนำโค้ดนี้มาให้คุณผู้ฟังครับ หากท่านคัดค้านว่ามีคนรอบตัวหรือบิดามารดาที่ไม่ดี หากพี่ชายน้องชายของท่านไม่ยุติธรรมกับท่าน จงอย่าได้ยึดติดกับความไม่ยุติธรรมของพวกเขา แทนที่จะวิเคราะห์สิ่งที่คนอื่นกระทำขอให้ท่านวิเคราะห์ว่าท่านจะรักษาทัศนคติของท่านให้สงบได้อย่างไร ปรัชญา Stoic เขาจะสอนอยู่เสมอว่า เรามีสิทธิ์ได้รับในสิ่งที่อยู่ในการควบคุมของเราเท่านั้น ซึ่งส่วนใหญ่มันจะเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณและความคิด และการที่เรารู้สึกว่าเรามีสิทธิ์ที่สมควรได้รับ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นอาจจะไม่ได้อยู่ในการควบคุมของเรา ความรู้สึกเหล่านั้นคือเรื่องโกหก เป็นเพียงแค่ภาพลวงตา ดังนั้นเมื่อพูดถึงเรื่องของสิทธิ โลกไม่ให้สิ่งที่เราเชื่อว่าเราได้รับมันมา นั่นไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาคือการที่มนุษย์ไปเชื่อว่าเราสมควรได้รับในสิ่งที่เราไม่สมควร สิ่งนี้ต่างหากที่ทำให้มนุษย์ไม่รู้จักพึงพอใจกับความปรารถนาของตน นี่คือข้อที่1ครับ แค่ข้อที่1ก็ลึกซึ้งแล้ว ต่อไปผมจะพูดถึงปรัชญาข้อที่ 2 The Wealthy Roman Senator ผมจะมีเรื่องราวหนึ่งมาเล่าให้ทุกท่านฟัง ในยุคอาณาจักรโรมันโบราณครับ มีสมาชิกวุฒิสภาคนหนึ่งอาศัยอยู่ ซึ่งเติบโตมาในครอบครัวที่ร่ำรวย ชีวิตของเขาอาจจะบอกได้ว่าโรยด้วยกลีบกุหลาบ ไม่ว่าจะต้องการอะไร ผู้คนก็จะหามาให้ เขามีความสำเร็จในชีวิตในฐานะรัฐบุรุษและนักพูดครับ อย่างไรก็ตาม ผู้ชายคนนี้เขารู้สึกว่าเขาผูกพันกับความมั่งคั่งของตัวเองมากเกินไป เช่นเดียวกับครอบครัวส่วนใหญ่ที่กลัวที่จะยากจน พูดง่ายๆก็คือ ชายคนนี้เติบโตมาประสบความสำเร็จ แต่ถึงจุดหนึ่งเขาเริ่มรู้สึกกลัวครับ กลัวว่าความมั่งคั่งที่เขามีมันจะหายไป ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่อาจจะเคยรู้สึกแบบนี้ เราสร้างบางสิ่งบางอย่างขึ้นมา เราสร้างความมั่งคั่งขึ้นมา แต่เราก็มารู้ตัวอีกทีว่า สิ่งที่ยากที่กำลังรออยู่ก็คือ การรักษาความมั่งคั่งให้อยู่กับเรา อันนี้มีความยากหรืออาจจะยากกว่าด้วยซ้ำดังนั้นชายคนนี้ครับ สิ่งที่เขาทำก็คือ เราไปหาความเรียบง่ายดีกว่า เราจะยึดติดอยู่กับความมั่งคั่งไม่ได้แล้ว สิ่งที่เขาทำครับ ชายคนนี้ตัดสินใจใช้เวลา 2-3 สัปดาห์โดยไม่กินอะไรเลย นอกจากซุปถั่วเลนทิลและขนมปัง พยายามกดชีวิตให้เรียบง่ายที่สุด สวมเสื้อผ้าที่เรียบง่ายที่สุด ดื่มเฉพาะไวน์อ่อนๆที่ราคาถูกเท่านั้น เขากำลังกลัวสิ่งที่ตนเลือกในตอนแรก แต่เขาก็สามารถปรับเข้ากับวิถีชีวิตแบบใหม่นี้ได้อย่างรวดเร็ว และพบว่าการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายจริง ๆ มันก็ไม่ได้แย่อย่างที่เขาคิด แต่ในความเป็นจริงครับ เขารู้สึกดีที่ได้ใช้ชีวิตท่ามกลางความเรียบง่าย ดังนั้นเขาจึงถามตัวเองว่า แล้วเจ้าพวกความมั่งคั่งในตอนแรกที่ทำให้เขารู้สึกวิตกกังวล มันจำเป็นจริงหรือเปล่า จากชายคนนี้ครับที่เคยคิดว่าชีวิตที่มีความสุขจะต้องรายล้อมไปด้วยความมั่งคั่ง รายล้อมไปด้วยความร่ำรวย แต่พอเขาปรับวิถีชีวิตตัวเองให้มาอยู่กับความเรียบง่ายมากที่สุด เขากลับพบว่าเขามีความสุขมากกว่าเดิมเสียด้วยซ้ำดังนั้นคำถามที่มันน่าสนใจก็คือ เพราะอะไร ทำไมเราถึงกลัวความยากจนแต่พอเราไปอยู่กับความเรียบง่ายหลายครั้งที่เรามีความสุขกับความเรียบง่ายนั้นคำถามหนึ่งที่ผมพยายามจะถามอยู่เสมอ แท้จริงแล้วความสุขเชื่อมโยงกับความเรียบง่ายมากกว่าความมั่งคั่งหรือเปล่า อันนี้เป็นอีกคำถามหนึ่งที่ผมอยากจะส่งต่อให้กับคุณผู้ฟังนะครับ ปรัชญา Stoic เขาจะสอนในแนวทางนี้ครับการปล่อยวางสิ่งที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพเสมอทำชีวิตให้เรียบง่ายนั่นเองเพราะมันทำให้เรามีความสุขในชีวิตกับสิ่งง่ายๆครับ การนั่งชมธรรมชาติแทบไม่ต้องใช้เงินสักบาทแต่มีความสุข การดูแลร่างกายการรักษาทัศนคติการอยู่กับปัจจุบันไม่ต้องใช้เงินสักบาทแต่กลับมีความสุขยิ่งกว่าการกระทำสิ่งใดๆเพราะเมื่อใดก็ตามที่เรายึดติดกับทรัพย์สินทางวัตถุสถานะทางสังคมหรือปัจจัยภายนอกอื่นๆเราจะทำให้ตัวเองเสี่ยงต่อความปรารถนาแห่งโชคลาภที่ไม่เคยเพียงพอมันจึงสามารถเอาไปอิงกับเรื่องราวก่อนหน้านี้ได้ครับความสุขของเรากลับกลายเป็นว่าเชื่อมโยงอยู่กับความเรียบง่ายและการลดความต้องการในชีวิตให้น้อยลงมันเป็นการได้รับความปรารถนาและความคาดหวังเฉพาะของตนการละทิ้งความมั่งคั่งชั่วคราวช่วยลดความกลัวที่จะยากจนและทำให้เขาพึ่งพาความมั่งคั่งน้อยลง และเขาก็ได้เขียนต่อนะครับสำหรับปรัชญานี้ ความรู้สึกได้รับสิทธิ์ขึ้นอยู่กับความปรารถนาและความเกลียดชังมันจึงทำให้มนุษย์เกิดความไม่พึงพอใจเพราะความสุขของเราไปขึ้นอยู่กับการได้รับสิ่งที่เชื่อว่าเราสมควรจะได้รับ ถ้าเรายืนกรานที่จะได้รับการถูกปฏิบัติอย่างดีจากผู้อื่นที่เราพบเจอหลายครั้งเราจะผิดหวังเพราะเราไปควบคุมความคิดผู้คนไม่ได้ฉะนั้นผมจะนำบท ถ้อยคำของท่านอีพิกเตทัสครับอีพิกเตทัสได้กล่าวเอาไว้ว่า จงจำไว้ว่าไม่ใช่คนที่เรียกชื่อท่านหรือคนที่ทุบตีท่านหรือคนที่ดูถูกท่านที่ทำให้ท่านไร้อำนาจในชีวิตหากเป็นตัวท่านเองต่างหากที่สรุปไปเองว่าสิ่งเหล่านี้คือการดูถูกและการเหยียดหยาม ดังนั้นเมื่อมีคนทำให้ท่านรำคาญทัศนคติของท่านต่างหากที่ทำให้ท่านรำคาญไม่ใช่เหตุการณ์หรือนิสัยของใคร ข้อนี้ลึกซึ้งครับดังนั้นขออย่าถูกสะกดจิตด้วยความสำคัญของเหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะเกิดขึ้นขอให้ท่านซื้อเวลาให้กับตัวเองได้ไต่ตองได้ตกผลึกกับความคิดที่มีต่อเหตุการณ์นั้นและที่สำคัญการที่เราปรับกรอบความคิดหรือทัศนคติกลับคืนมาเป็นวิธีที่ง่ายกว่า ผมนึกถึงประโยคนึงของตำราพิชัยสงคราม ความโกรธสามารถดลบันดาลเป็นความพึงพอใจโทสะสามารถบันดาลเป็นความใจเย็นได้แต่ความเสียหายจากการใช้บันดาลโทสะทำลายผู้คนสิ่งนี้ไม่สามารถเอากลับคืนมาได้เลยหากแม่ทัพใช้อารมณ์ในการกระทำกิจการ ประชาชนก็จะเดือดร้อนบางชีวิตอาจต้องสูญเสียและสิ่งเหล่านี้เอากลับคืนมาไม่ได้หากเทียบกับการเอาชนะโทสะตัวเองตั้งแต่ตอนแรกนี่อาจเป็นวิธี ที่ฉลาดกว่าและผู้มีสติปัญญาจะเลือกวิธีนี้ครับ นี่คือปรัชญาข้อที่2ครับ ต่อไปจะเป็นข้อที่3ข้อสุดท้าย enjoying the minimum จงยินดีกับความเรียบง่ายครับหากแปลข้อนี้ สำหรับปรัชญานี้ครับเขาบอกเอาไว้ว่า ผู้ที่ยึดถือสิทธิ์มักให้ความสำคัญกับสิ่งที่พวกเขาไม่มี แต่คิดว่าควรมีและสมควรได้รับ นี่คือคนที่ถือสิทธิ์ แต่เนื่องจากสิทธิ์ของพวกเขา พวกเขาจึงมักมองข้ามความเป็นจริงที่ว่า ครั้งหนึ่ง พวกเขาเคยได้รับพรด้วยสิ่งที่พวกเขามีอยู่ พูดได้อีกอย่างก็คือ แท้จริงแล้ว ทุกอย่างที่เรามีในชีวิตตอนนี้ ครั้งหนึ่งเราก็เคยเรียกร้อง และเราก็ได้มันมา แต่พอเราได้มันมา เราก็จะเรียกร้องสิ่งต่างๆเพิ่ม ทุกท่านพอจะเห็นอะไรไหมครับ หลายครั้งที่มนุษย์ไปวางเงื่อนไขในชีวิตเราดังกับว่าทุกอย่างในจักรวาลจำเป็นต้องปฏิบัติตามความปรารถนาของเขา คนส่วนใหญ่จึงมักจะเรียกร้องชีวิตที่ดีกว่า โดยที่ไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิต ข้อนี้สำคัญครับ หลายครั้งผู้คนต้องผ่านพบกับความผิดหวัง เพราะต้องการสิ่งที่ดีขึ้นโดยไม่ต้องลงมือกระทำนี่จะกลายเป็นกับดักแห่งความทุกข์ระทม หากทุกอย่างไม่เป็นไปตามเงื่อนไขของผู้คนเหล่านั้น ผู้คนก็จะรู้สึกว่าได้รับการปฏิบัติอย่างไม่ยุติธรรม แต่แท้จริงแล้วคนที่ไม่ยุติธรรมจริง ๆ ก็คือ คนที่ควบคุมความคิดของพวกเขาเอง คือตัวพวกเขาเองครับ คำถามที่น่าสนใจก็คือ แล้วจะเป็นอย่างไรล่ะ ถ้าเราหยุดมุ่งเน้นไปในสิ่งที่เรารู้สึกขาด และหันมามุ่งเน้นในสิ่งที่เรามีอยู่แทน ผมจะนำบทเรียนจากท่านเซเนกามาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับ เหนือความสุขชั่วขณะมากมายที่เราได้พบในโลกนี้ ยังมีความสุขสูงสุดอีกอย่าง ซึ่งนั่นก็คือ เราสามารถได้รับความสุขจากสิ่งที่เรียบง่ายที่สุด เมื่อความต้องการในชีวิตลดลงเหลือเพียงเล็กน้อย ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะถูกแย่งสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขไป ความเรียบง่ายนี่คือแก่นสำคัญของความเรียบง่ายครับ หลังจากนี้ขอให้ท่านสนิทสนมกับความเรียบง่ายและความยากจน เพื่อว่าทรัพย์สมบัติจะได้ไม่ทำให้ท่านหลงละเลยและหยิ่งผยอง เราจะร่ำรวยด้วยความสบายใจ หากเราเรียนรู้ว่าความยากจนนั้นห่างไกลจากการเป็นภาระเพียงใด นี่เป็นบทบัญญัติของท่านเซเนกาครับ ฉะนั้น สุดท้ายนี้หากเราพอใจในสิ่งที่เล็กน้อยที่สุดในชีวิต หากเราปรับชีวิตของเราให้เรียบง่าย และปรารถนาเพียงสิ่งที่จำเป็น เราจะต้องการสิทธิพิเศษหรือการดูแลเป็นพิเศษอยู่หรือไม่ หากเรามีความสุข ตั้งแต่จุดเริ่มต้น สิ่งเหล่านี้อาจจะดี การมีชีวิตที่ดีขึ้นเป็นสิ่งที่ควรกระทำแต่หากเราไม่เคยพอใจกับชีวิตที่ดีขึ้นเลย มันอาจจะไม่ได้มีความสลักสำคัญอะไร จงอย่าได้ถามว่าเหตุการณ์ต่างๆ จะเกิดขึ้นตามที่คุณต้องการหรือไม่ แต่จงปล่อยให้เหตุการณ์ต่างๆ เกิดขึ้นตามใจชอบ แล้วคุณจะมีความสงบสุข นี่เป็นคำสุดท้ายของ Epictetus ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นบทเรียน You don't deserve what you want ครับ เป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่เราอาจจะได้มาถกเถียงกัน แต่ก็มีความลึกซึ้งในตัว เพราะความเรียบง่ายกับความสุขอาจจะเชื่อมโยงกันมากกว่าความมั่งคั่งทางวัตถุหรือทางอำนาจด้วยซ้ำ ฉะนั้นข้อนี้ครับผมจะไม่มีคำตอบอะไรส่วนตัวให้ทุกท่านเลย ขอให้ทุกท่านนำบทเรียนนี้ไปตกผลึกด้วยตัวเอง สุดท้ายนี้ผมว่านี่เป็นเสน่ห์ของการเรียนรู้ปรัชญาครับ ไม่มีผิด ไม่มีถูก มีเพียงแค่ว่า เราอยากจะใช้และเรียนรู้ไปกับปรัชญาไหน และปรัชญาไหนทำให้ท่านค้นพบความพึงพอใจในชีวิตมากกว่ากัน เท่านั้นก็เพียงพอแล้วครับ นี่ก็เป็นบทสรุปจากปรัชญานี้ครับ หากคุณผู้ฟังได้ฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณและเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกัน หากทุกท่านอยากใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้นะครับ ทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้กับ PREMIUM CONTENT ของ The Library นะครับ ทุกตำราความสำเร็จเป็นบทเรียนที่เราคัดเลือกและก็ทำเป็นอย่างพิเศษให้กับคุณผู้ฟัง เพราะท้ายที่สุดแล้ว เราเชื่อมั่นในการเรียนรู้ครับ สิ่งนี้มีอิทธิพลกับอิสรภาพและอำนาจในชีวิต สิ่งนี้จะเป็นความจริงเสมอ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ชั่วอายุคน และในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับ สวัสดีครับ